สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ Browncheez Channel กับ Little Misfortune
Wow, this
ว้าว ไม่เคยเห็นที่ไหนชวน ขนลุก
creepiest place to ever exist.
แบบนี้มาก่อนเลย
So scary.
น่ากลัว จัง
I wish I had a ticket to ride though.
หนูอยากได้ตั๋วเครื่องเล่นจังเลยค่ะ
Really?
งั้นเหรอแต่เดี๋ยวนะ
But hey, what's that falling just in front of you?
ที่เราตรง หน้าเธอนั่นอะไร น่ะ ตั๋ว สั่งได้
Please don't play with my feelings.
ขอร้องล่ะอย่ามาหลอก หนูดีใจค่ะจะเป็นตั๋ว
It can't be a ticket.
Are you sure?
ไปได้ยังไงแ น่ใจเหรอฉันดูเหมือนว่า
It looks like a ticket to me.
It can't be,
มันคือตั๋วเครื่องเล่นนะไม่มี
but I'll check it out.
ทางค่ะ เราไปดูดีกว่า
Is that a skeleton?
นั่นเขากระดูกเหรอคะ
<gasps>
น่ากลัวจังเลย
Creepy. <laughs> What? A ticket for real?
เดี๋ยวนะ ตั๋วเหรอจริงเหรอคะเนี่ย
Sweet and spooky.
โชคดีผีเราจริงๆเลย
<laughs> Thank you.
ขอบคุณค่ะ
You're welcome, Miss Fortune.
ด้วยความยินดีมิสฟอร์จูน
Now, let's go find the boat and the fox, remember?
ทีนี้ เราก็ไปหาเรือเพื่อไปหาเจ้าจิ้งจอกด้วยนะ อย่าลืม อือฮึ แฟนทัสมาโกเดีย
It says,
และเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่แฟนทัสมาโกเดียขอบคุณนะคะ
"Welcome to Phantasmagoria." Oh, thank you.
ว้าว
<gasps> Oh, balloon.
โอ้ ลูกโป่ง
I love balloons.
หนูชอบลูกโป่งจังเลย ค่ะ
Just so you know
บอกให้เฉยๆนะคะ
that I love balloons.
หนูชอบลูกโป่งมากค่ะ
<laughs>
Okay, Miss Fortune.
โอเค มิสฟอร์จูน
Hey, you, from the other side.
เฮ้ คุณที่อยู่ข้างนอกจอน่ะ
Miss Fortune deserves to have a fun time,
มิสฟอร์จูน ก็สมควรมีเวลาสนุกๆ กับเขาบ้าง
so try to make the right choices for her,
เลือกให้ดี เวลา ตกลงไหม
all right?
โอเคครับ
I just have one ticket,
หนูมี ตั๋วใบเดียว แล้วก็ขึ้นเครื่องเล่นได้
so I can just ride one ride.
แค่เครื่องเดียว สินะ
I'm gonna look around first.
งั้นขอดูรอบๆก่อนนะ คะ
All right.
ได้เลย ทุกคนต่างใส่หน้ากากกันหมดเลย
Ew, you know, once
อิวน่าไหมคะ ห
I saw a documentary on TV about hot dogs.
นูเคยดูสารคดีเรื่องฮอ ทดอกในทีวี และตอนนี้
And now I don't want to eat hot dogs.
หนูก็ไม่อยากกินฮอทดอกอีกแล้วค่ะ อุ๊ย
Sorry about that.
โทษที นะแค่
I was just trying to pull your leg.
อยากกันเฉยๆนะ
If you do it one more time,
อย่าให้มีครั้งหน้านะคะ หนูไม่ค่อยหลับหูหลับตาไม่สนใจ
I'll just shut my eyesight and see nothing.
อะไรด้วยค่ะ
This looks like Benjamin, but creepier than angrier.
มันไม่จะมีเลย ค่ะ แต่ตอนนี้น่ากลัวเกี้ยวกาด กว่าเยอะเลยค่ะ แค่ดาอุ๊ยแกเป็นเบนจามินแข็งแกร่ง ใครเขาเดินไปเดินมาวะ
Check out those sweet unicorns.
ดูยูนิคอร์นห้าตัวนั้นสิคะ
Look, little baby sweet unicorn.
ดูดิยูนิคอร์นตัวน้อย มันก็บอกเธอใช่ไหมให้เราสวัสดีด้วยนะคะ
This is your family. Say hello. Did you say?
สวัสดี เอาล่ะทีนี้ก็บอกบ๊ายบาย
Okay, now say bye-bye and we'll go.
นะคะ เราจะไปกันแล้ว
Is this the ride you want to spend your ticket on?
เธออยากให้ต่อกับ เครื่องเล่นนี้ไหมจ๊ะ ขอดูก่อนได้ไหม
Not sure yet.
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
I'm gonna look around more.
ขอ ดูรอบๆก่อนนะคะ
The mean children at school say that I have a pumpkin head.
ใน ใส่ไม่ได้เที่ยวเลย บอกว่าหัวเราเหมือน ฟักทองเลยค่ะ
I can see the resemblance.
ฉันว่ามันก็คล้ายคลึงอยู่นะ
The what?
นั่นไม้คล้ายคือ
Nothing.
Huh,
อะไรคะ
okay.
โอเคค่ะ
Ah, the smell of freshly made candy is delightful.
โอ้ยกิน ขนมใหม่ๆมันน่ากินจังเลยค่ะ
Ah,
จริงนะ
yes.
แต่เราไม่มี เงินซื้อนี่สิ
Too bad we can't afford any.
Yeah, too bad.
ค่ะแย่จังแต่หนูหิวมากเลยค
I'm like starving. Check this out.
่ะดูนี่สิ อุ๊ย พุง น้องท้องร้องด้วย
That is really something, Miss Fortune.
ไม่ทำอะไรนะมิสฟอร์จูน
Yeah, tell me about it.
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
Oh, sweet.
ว้าวมาสิ
The haunted house must be terrifying.
มาปีสีตัวน่ากลัวมากเลยนะคะ
Is this the ride you want to spend your ticket on?
เธออยากให้ตั๋วพวกนี้ไหม ขอเดินดูอีกนิดนึงค่ะ
Not sure yet. I'm gonna look around more.
ยังไม่รู้ เหมือนกัน ขอดูรอบๆให้ดูก่อนนะคะ
Before we leave,
ก่อน ไปเธอไม่อยากใช้ตั๋วขึ้นเครื่องเล่นเครื่อง
don't you want to use your ticket?
Ah, yes, my ticket, of course.
ไหนก่อนเหรอ อ๋อใช่ใช่แล้วหนู ตั๋วของหนูใช่สิคะ โอ้มีแค่2อันเหรอ เราได้อันนี้กันไหม แต่น้องดูอยากได้อันนู้นนะ นี่แล้วกัน
Yes.
All right then. Have a pleasant ride.
ตามนั้นให้ สนุกนะ ขออนุญาตปรับ หน้าจอเล็กน้อย โอเค หน้าน้องแบบกลัว ว้า เว้ย เล่นไก่แบบสั่นรัวๆเก็บไว้ก่อนแหละอ้วกอย่าเพิ่งอ้วกน้อง
Oh, I don't feel so good. I'm feeling dizzy.
รู้สึกไม่ดีเลยค่ะเวียนหัวมากๆเลย
Going to queue?
รู้สึกว่าจะอ้วกไหม
I don't want to,
ไม่อยากอ้วกเลย แต่เครื่องเล่นมันเร็วเกินไปค่ะ
but the ride went too fast. It was fun.
แต่ก็สนุกดีนะคะ
All right, good. Take a deep breath and you'll soon feel better.
เอาล่ะไม่เป็นไร หายใจ ลึกๆเดี๋ยวรู้สึกดีเอง
<sighs> Okay.
โอเคค่ะ
Good, good. Now,
ดีแล้ว
let's go find that boat.
ที่นี้เราไปตามหาเรื่องนั้นกัน เถอะ
The boat.
เนี่ย
<gasps> Okay, I'm okay.
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เราเล่นยูนิคอร์นด้วยไม่ได้หรอคะ
I already used my ticket. I can't ride this one.
หนูใช้เครื่องไป เอ้ย หนูใช้ตั๋วไปแล้ว หนูขึ้นเครื่องนี้ไม่ได้แล้วค่ะ สงสารน้อง
Hero?
นี่เหรอ มันจะเป็นฟิน
Ah, there's a bunch of games here.
โอ้มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย ค่ะหนูเล่นได้ไหมคะ
Can I play one?
Oh, of course, you must play one before we leave on the boat.
โอ้ ได้สิ เธอเล่นเกมก่อนขึ้นไป เรือก็ได้
I just love it here, don't you?
ฉันชอบที่นี่ มากเลยรู้ไหม
<laughs> Who doesn't?
ใครจะไม่ชอบป่ะล่ะคะ
<laughs> I want to play again now.
หนูอยากลองเล่นแล้วค่ะ โอ้ my god มันคือเกมยิงเบนจามิน
This one is free.
อันนี้ฟรีด้วยค่ะหนูอยากเล่นจังเลย
I want to play it.
Oh, please do play it.
ค่ะ โอ้ งั้นเล่นเลย เล่น ให้เต็มที่ไป
Play it as much as you want.
เลย
Really?
นี่เหรอคะ
Alright. Well, check this out.
เอาละ ว้าวดูนี่สิ ตรง นี้ใช้กระสุนจริงด้วยค่ะ
Now with real bullets.
ว้าว
Bonsu!
โอ้ย พังค่ะพัง
I
เฮ้ยดูเหมือนจะทำเกมพังแล้ว
think I broke the game.
It looks like it.
ค่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
Oh.
โอ้ย ใครเขาใช้ ของจริงกันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
Check this out. I can get a reward ticket if I win.
ในวันนี้สิ คะ ถ้าชนะหนู จะได้ตั๋วรางวัลด้วยค่ะ
<laughs> I'm gonna play this.
งั้นหนูเล่นอันนี้นะคะ
Please go ahead.
ได้สิเอาเลยอยากเห็น
I can't wait to see what it's about.
แล้วเหมือนกัน ว่าเป็นเกมอะไร
Are these tiny foxes like Benjamin?
They're dangerous foxes.
ผู้จิ้งจอก อันตรายคิดซะว่ามันขโมยความสุขในเธอไปแล้วหวดมันให้เต็มที่และทุบมันเลย
Pretend they all stole your eternal happiness and whack them, whack them.
Okay.
โอเคค่ะ
Oops.
เอ้ยกดไม่โดน
Boing. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. <laughs>
เอ้ยได้ตั๋วแล้วค่ะ
Yes, I won!
เย้ชนะแล้วเธอ เก่งมากมิฟอร์จูน
Whacking Miss Fortune.
พอแล้วไหม ว้าวลูกโป่ง
Mr. Voice,
คุณ ไว้หนูเอาลูกโป่งสักลูกได้ไหม
can I get a balloon?
คะ
Because my mommy never gave me one.
เพราะแม่ ไม่เคยซื้อให้หนูเลยค่ะ
Maybe you can give me one.
เผื่อคุณจะ ซื้อให้ได้บ้างอะไรอย่างนี้
Well, you know we can't afford any, but look,
โอ้ ก็รู้นี่ว่าฉัน ซื้ออะไรไม่ได้ โอ้ดู นั่นสิ
what's that?
A floating balloon!
ลูกโป่งลอยได้ว้าวของหนูนะคะ
Bonsu! Is it for me?
Yes.
ใช่แล้ว
Okay, <laughs> thank you.
โอเคขอบคุณค่ะ โอ้
Ah, just my luck.
โอ้ ชอบไม่เข้า ข้างเลยค่ะ
Oh, Miss Fortune, I'm sorry about the balloon.
โอ้มิฟอร์จูน ขอโทษด้วยนะเรื่องลูกโป่ง
Don't worry.
ไม่เป็นไร ค่ะไงก็ขอบคุณนะคะ
Thank you anyway.
ไม่เหมาะไม่ เหมาะ
Sweet, a fortune teller.
เยี่ยม เลย มีตู้ดูดวงด้วยค่ะ
Can I try that?
หนูขอลองได้ไหมคะ ได้ค่ะ
Hello, I am Misfortune Ramirez Hernandez.
สวัสดีค่ะเราชื่อมิฟอร์จูนเลมิเลสฮอลาเนส ค่ะ
Can you once remind the future of me, please?
ช่วยทำนายอนาคตของ หนูได้นะคะ
Thank you.
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
Once you see the Beyond,
เมื่อเธอเห็น The Beyond The Beyond ก็จะเห็นเธอด้วย
the Beyond sees you, and you can be sure it will be coming
มั่นใจ ได้เลยว่ามันจะตามมาหาเธอ
The Beyond is coming for me?
The Beyond จะมาหาหนูเหรอคะ The Beyond คืออะไรกันคะ
What's the Beyond?
Want to try again?
ลองอีกรอบไหม ลองค่ะลอง แต่หนูไม่มีตั๋วนะคะ
It looks like you need a reward ticket.
ดูเหมือนจะต้องใช้ตั๋วรางวัลนะ
Okay.
อ่ะ โอเคค่ะ งั้นเราจะเล่นไปให้หมดเลยแล้วกัน อุ๊ย
Sorry. Sorry. Boing.
ตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะเด็ก
Boing. Sorry. Boing. Sorry. Cat down.
เอามา
Cat down. Sorry. Oops. Cat down. Cat down. Boing. Boing. Cat down. Boing. Sorry. Cat down. Cat down. Cat down. Boing. Sorry. Boing. Check that out. I won all the reward tickets.
โอ้ดูสิในตัวรางวัลจะหมดแล้วเลยค่ะ
<laughs> I'm awesome.
หนูนี่เก่งจริงๆค่ะ
That's really impressive.
น่าประทับใจ
I know, right?
หนูเก่งใช่ไหมล่ะ เราไปดูดวงกันต่อค่ะ
Yes, again.
ค่ะขออีกแล้วนะคะ
What you see in the beyond is not what you see,
สิ่งที่เธอเห็นใน The Beyond ไม่ใช่สิ่งที่เธอเห็น แต่คือสิ่งที่
but what you don't see.
เธอไม่เห็นต่างหาก
Oh, really?
เอาจริงดิ
Talk about crazy.
น่าสนใจอะไรกันคะเนี่ย
Want to try it again then?
งั้นอยากลองอีกรอบไหมล่ะ แน่นอนค่ะ
Okay,
โอเค โอเคอีกรอบนะคะ
again.
จนถึงตอนนี้ เธอถูกหลอกมาตลอด
Trust me.
เชื่อฉัน อย่าไว้ใจอะไรทั้งนั้น
Don't trust
Ah, really?
ไม่จริงนะใครหลอก
Who is lying to me?
หนูกัน
Is Benjamin lying to me?
เบนจามินหลอก หนูเหรอคะ
What?
โอ๊ย อะไรคะเนี่ย
Oh no,
โอ้
too bad.
แย่จริง
Yes, poor little birdie.
แย่จังค่ะ เจ้านก น้อยสงสัยจะ
Maybe was flying drunk.
บินตอนเมา
You know, like my mini did once and it crushed at his car.
รู้ไหม คะครั้งหนึ่งแม่ก็ เคยกระแทกรถพ่อแบบนี้เหมือนกันค่ะ
Like this little birdie crashed with its body, you know?
เหมือนนกตัว นี้ที่เอาตัวพุ่งใส่น่ะนึกภาพออกไหม คะ
Yes, I get it, Misfortune.
นึกออกอยู่ misfortune แต่ก็น่าเศร้า
Still sad.
It crashed.
อยู่ดี ชนสเนเลยค่ะ ทาดา อันนี้อะไรคะเนี่ย
Check those sweet rewards.
ดูของ รางวัลพวกนี้สิคะเหรียญช็อกโกแลต
A golden chocolate coin,
กระโปรงตัวจิ๋วน่ารัก
cute tiny skirt,
และก็ ตุ๊กตาค่ะ
and a doll. Oh, sweet. Let's see what I can get.
ว้าวดูสิหนูเอาอะไรได้บ้างคะ ผมว่าผมเอาได้หมดเลยนะคะ
Oh, one of those dolls again.
ว้า ว เยี่ยม ตุ๊กตาพวกนั้นอีกแล้ว
I want.
อยากได้จัง
Reality will transform
ความเป็นจริงจะเปลี่ยนสภาพไปตามแรงปรารถนาสูงสุดของเด็กผู้นั้นค่ะ
into what the child desires the most. Oh, really?
โอ้จริงเหรอ
A desire, you say?
และปรารถนาอย่างนั้นเหรอคะ อันนี้เลข5เลข5
I like to say.
แต่ชอบเลขปรารถนาค่ะ
Did you choose?
แล้วเธอเลือกอะไรมาน่ะ
Nothing.
เปล่าค่ะ
That golden chocolate coin looks delicious.
เหรียญ ช็อกโกแลตน่าอร่อยจังค่ะ เหนือวัน นี้ล่ะ
I'll take that.
กินได้ไหมคะหิวไม่ใช่เหรอ กระโปรง หนูรู้ว่า ใครควรจะได้ใส่กระโปรงตัว
Unicorn looks amazing in this tiny skirt.
จิ๋วนี้ค่ะ ทาดา
Shada! <laughs> There you go, unicorn.
เอาไปเลยเจ้ายูนิคอร์นน้อย เหมือนแม่สาวน้อยน่ารักจังเลยค่ะ
You look like a sweet little lady.
หมูแล้ว ว้าว
<laughs>
สวอเล็ก
It says you need one golden coin to ride the boat.
ป้าย บอกว่าขึ้นเรือ ตั้งแต่ 1เหรียญทองค่ะโอเคค่ะ
Oh, okay.
เมื่อกี้หรือเปล่านะ
Check this boat out.
ดูเลย แล้วนี่สิคะเหมือนหงส์สี
It's like a black swan.
ดำเลย
How cool is that?
จะ เท่ไปไหนคะ
Really,
โอ้จริงด้วย เท่มากๆ
really cool.
เลย
Tell me about it.
คุณคิดว่าไงคะ
Anyway, this boat will take you where you need to go.
ยังไง ซะ เรา เรือ ลำนี้อาจจะพาเราไป ถึงจุดหมาย
You mean to Benjamin's house?
หมายถึงบ้านของเบนจามินเห รอคะใช่
Yes, and it's just one golden coin.
แล้ว ค่า โดยสารแค่1เหรียญ ทองเอง
I got this sweet chocolate coin reward.
หนูได้เหรียญทองเป็นเหรียญช็อกโกแลต มาพอจะใช้ได้ไหม
Is that good?
I
คะ
don't think that would...
คิดว่าไม่น่าจะได้มั้ง โอ้ โห
No sweat, it's fine.
ได้สินี่ไงคะใช้ไป
Oh,
แล้ว
look at that.
โอ้นั่นสิ
Well, are you ready to leave?
เธอพร้อมจะไปแล้วหรือยัง พร้อมค่ะ พร้อมเสมอค่ะ
This is going to be so cool.
ต้องเจ๋งมากกันเลยค่ะ
I hope we don't get attacked by pirates though.
หวังว่าเขาไม่โดนโจร สลัดบุกมาทำอะไรนะคะ
<laughs>
Or the Kraken.
โอ้ หรือคราเคน
What's a kraken?
คราเคน คืออะไรคะ
Well, if you see it, you'll know.
โอ้เดี๋ยวได้รู้ กันเลย
But tell me, I'm curious now.
บอกหน่อย สิอยากรู้แล้วนะคะเนี่ย
We don't have time for that, Misfortune.
เราไม่มีเวลาอธิบายหรอกนะมิฟอร์จูน
Just forget it.
ช่างมัน ก่อน
But now I'll think about it forever.
แบบนี้ก็คาใจแย่เลยค่ะ
Ugh. Ah, Kraken, if you appear in front of me,
โอ้ เจ้าคาเค น ขอไปได้ไหมนะคนดี
I will see you.
หนูจะได้เห็น
And if I see you, I will know
และถ้าหนู เห็นจะได้รู้สิ่งที่คุณเป็นของเตอร์
it is you. Sweet Kraken, come up in front of me
เจ้าคา เคนโผล่มาตอนนั้น ที
right now.
ตอนนี้เลย
Ugh, what's a freaking Kraken?
โอ้ คาเคนมันเป็นตัวแบบไหนกันนะ
Hey, this place is very quiet.
เออที่นี่เงียบ จังเลยค่ะ
Is one allowed to talk?
เขาเอ่ยให้พูดได้ไหมคะ
Anyway, I was thinking,
จะว่าไป พอมานึกดูแล้ว
is the Kraken available for petting?
ถ้าได้กับคา เคนได้ไหมคะเหมือน แบบว่า
You know, like some pet doggies, some pet kitties.
ก็เล่นกับหมาแมวอะไรเงี้ย ค่ะ
I want to pet the Kraken, if it's possible.
หนูอยากเล่นกับ คาเคนบ้างค่ะ ถ้าทำได้นะ
Well, I heard you could lure it out with fish.
โอ้ เคยได้ยินว่าเขาใช้ปลาล่อมันขึ้น มานะ
With fish, you say?
ใช่ปลาเหรอ คะ
Well, I don't have any fish on me.
เออแต่ตอนนี้หนูไม่มี ปลาซะแล้วด้วย สิ
I guess I won't be petting the Kraken.
สงสัยหนูจะไม่ได้เล่นกับคาเคนแล้วละมั้งคะ โอ้
Oh, <gasps> was that the fish from the bridge?
ใช่ ปลาตรงที่สะพานหรือเปล่าคะ
<laughs> I think he's happy because I saved him.
เขาน่าจะ ดีใจที่หนูช่วยเอาไว้นะ
You remember I saved him
จำได้ไหม คะ หนูช่วย เขาไว้ตรงที่สะพานไงคะจำได้ไหม
from the bridge? Remember?
Yes, I remember.
โอ้จำได้ สิ
Did you see the kiss he gave me?
เห็นตอนที่เขาจุบปลาหนูไหมคะ
<laughs> On my mouth? Because he was in love with me.
เพราะเขารักหนู แน่เลย
Because I saved him.
ก็หนูช่วยเขาไว้ไงคะ
<laughs>
มีเขารัก หนูด้วยค่ะ
Somebody likes me. Hey, Mysterious, are you taking me now to the house of Benjamin?
นี่ คุณปริศนา คุณจะพาหนูไปที่บ้านเบนจามินใช่เปล่า
You know, that blue-eyed, soft, fluffy fox
เขาไปที่จบขนนุ่มตาสีฟ้า พี่แม่เป็นศิลปิน
who happens to be a great artist and stole my happiness?
และเขาก็ขโมยความสุขของหนูไป
You don't seem to want to talk about it.
ดูเหมือนคุณจะ ไม่อยากคุยเรื่องนี้เท่าไหร่นะ คะ
And why is stop to collect coins?
คุณจะเอาเหรียญไปทำไมกันคะ
That's how you pay for your rent and food, right?
เอาไป จ่ายค่าบ้าน ค่าของกิน อะไรงี้ใช่ไหมคะ มิสฟอร์จูน
Just leave him alone.
ปล่อยเขาให้อยู่เงียบๆไปเถอะ
No, he wants to hear.
ไม่สิ เขาอยากฟังนี่นา จะว่าไปคุณชอบกินซูชิไหม
Anyway, do you like to eat sushi?
คะ
I know about sushi because I have a Japanese ghost friend.
หนูรู้จัก ซูชิด้วยนะเพราะว่าหนูมีเพื่อนเป็นคน ผีญี่ปุ่นไง ล่ะคะ
By the way, can you speak Japanese?
แล้วก็นะคุณพูดญี่ปุ่นได้ไหม คะหนูอยากรู้คำแปลนิดหน่อย
I need some translation. Do you know what this means?
รู้ไหมคะว่าคำนี้หมายถึงอะไร
Kiribadokudesuka.
คิริบาริวาตกะ
So you don't know, huh?
ไม่รู้สินะคะใช่ไหมรู้หรือเปล่าว่าหนูไม่
You know, I've never been outside this late by myself.
เคยออกจากบ้านข้างนอกดึกๆคนเดียวแบบนี้เลยค่ะ
Do you go outside by yourself this late
คุณอยู่ข้างนอกดึกๆแบบ นี้ คนเดียวทุกวันเลยเหรอ คะ
every day? Are you going to eat my chocolate coin?
แล้วควรกินเหรียญ ช็อกโกแลตที่หนูให้ไหมคะเพราะหนูเริ่มหิวนิดหน่อยแล้วค่ะ
Because I'm a bit hungry.
Ah, stop
โอ้ หยุดพูดสักที
talking!
Ah, why should I stop talking?
อ้าวหนูต้องหยุดพูดทำไมคะ ไม่เห็นมีใครพูดเลยนี่คะ
Nobody else is talking. Hey,
เฮ้ คุณ ปริศนาจะไปไหนคะ
Mysterious, where are you going? Oh no, can he swim?
ไม่นะเขาไปไหนไปไหมน่ะ
Hello?
ฮัลโหล
That's what happens when little
พอแล้วสาวน้อย
ladies ask
ถามเซ้าซี้ไม่หยุด
too many questions.
มันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ล่ะ
Makes people want to drown themselves.
เจอแบบนี้ให้ไปโดดน้ำตายดีกว่า
Ah, stop it.
พอ เลยหนูว่าเขาไม่เป็นไร
I'm pretty sure he'll be fine.
หรอก
Look, we have arrived.
ดูสิแล้วมาถึงพอดีเลยค่ะ เราไม่เห็นเจอขาเคนเลยค่ะ โหขยะแบบพับ
Check that out.
ว้าวดูนั่นสิ
It's the toy graveyard, I'm telling you.
สุสานของเล่นละ ค่ะไม่ต้องสงสัยเลย
Whatever you say, Miss Fortune.
จะว่าไงก็ได้นะ missfortune
What time is it?
กี่โมงนะคะ เนี่ยเริ่มจะมืดแล้วนะ
It's getting really dark. Mr. Voice,
คุณไว้ยังอยู่ไหมคะ
are you there?
ฮัลโหล
Hello?
There's something wrong here.
มีบางอย่างผิดปกติที่นี่
Something
มันผิด ปกติมาก
very wrong.
What's wrong, Mr.
เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่คุณไว้
Voice? What do you mean?
It's coming.
หมายความว่ายังไง
Hide. Hide.
มา แล้วไปเร็วซ่อน
I don't know what you're playing, but if you scare me,
ก็ไปดูนะคะคือ เป็นอะไรแต่ถ้าทำให้ กลัวจะหลับตาแล้วนะคะ
I'll close my eyes. Hero?
ฮีโร่ ไม่เก็บปฏิฟิน
Oh.
ไม่
Oh.
ไม่เก็บปฏิฟิน เย็บ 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 ไม่
Oh, damn it. My little foot got stuck.
ตาย แล้ว เท้าหนูมาติดค่ะ
It's the monster, Mr.
โอ้ยเจ้าปีศาจคุณวอ
Voice.
ยส์เห็นไหมคะคุณ
Can you see?
เห็นไหม
Can you see it?
โอ้ย โอ้ย Help
Leave me alone.
อย่ามาเล่นกับหนูนะคะ
What are you running away from?
เธอวิ่งหนีอะไรมา น่ะ
Is it the fox?
จิ้งจอกหรือเปล่า
I'm pretty sure it was the
มั่นใจว่า เป็นต้องจิ้งจอกแน่เลย
No,
ไม่ค่ะ
it's the monster.
เราเห็นปีศาจมันมาอีกแล้ว
I see it again.
You don't know what you're talking about.
เธอ ไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดเรื่องอะไร อยู่
Yes, I do.
รู้สิคะหนูเห็น
I saw it.
อะ
Don't make
อย่าได้ขยับอะไรทั้งนั้น
any sudden moves.
โอ้ย รองเท้าของเธอ
Your paws so soft.
นิ่มจังเลยค่ะ
Don't touch her,
อย่าได้จับ
filthy paws, you beast.
อุ้งเท้าสกปรกไปแต่เธอเชียวนะ เจ้าสัตว์ ร้าย
Stop it. You're scaring him away.
หยุดนะคุณทำให้เขากลัวหมดแล้ว เอ้าเบนจา มิน
Don't leave, Benjamin.
อยากไปได้เบนจามิน ไปด้วยไปด้วย
Please, Miss Fortune, stop and listen to me.
ขอร้องนะมิสฟอร์จูน ห ยุดฟังกันก่อน สิ
There's something I need to tell you.
มีเรื่อง สำคัญที่ฉันต้อง บอกเธอ
If you keep running, you'll end up badly hurt, and I don't want that.
ถ้ายังวิ่งแบบนี้เดี๋ยว เธอก็ได้เจ็บหนักเอา ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้น
You're too important.
เธอสำคัญกับ ฉันมากนะ
But I want to find Benjamin.
แต่อยากตามเบน
He was nice to me.
จามินค่ะเขาดีกับหนูเหมือนกันเชื่อเถอะเจ้านั่นมัน
Shut it. He's dangerous.
อันตรายหยุดวิ่งได้แล้วขอร้องล่ะ
Stop running, please.
แต่ผมว่าเบนจามินน่ะไม่ทำอะไรหรอกเพราะว่าเขาให้เราจับขนาดนี้แล้วใช่ไหมเขาต้องเป็นห่วงเรา เว้ย
What's this?
อะไรคะเนี่ย
Really? You don't remember me saying if you keep running, you'll end up hurt?
อะไรกันเหรอ จำได้หรือเปล่าที่ ฉันบอกว่าถ้าอยากวิ่ง ต่อไปเธอจะเจ็บเอา
Uh-huh.
โอ้ โห
I know I couldn't be more specific now.
รู้งี้เธอจะบอกให้ชัดๆเลยว่า
There's a bear trap up ahead.
มี กับดักหมีอยู่ ข้างหน้าหยุด
Stop or you will be hurt.
วิ่งไม่งั้นอาจจะ เจ็บตัวได้แต่ฉันรู้สึกว่ามันตรงเกินไป
I get like getting straight to the point.
โอเคค่ะขอบคุณ
Okay, thank you.
ค่ะ
Who left the bear trap here anyway?
แต่ว่าใครมากับแบบหมีมาที่นี่กันล่ะคะ
I haven't seen any bears.
ไม่เห็นมีหมีสักตัวเลยค่ะ
Well, I don't want to point any fingers,
โอ้ฉันก็ไม่อยากเสียดายใครหรอกนะ
but it was obviously a fox.
แต่เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นฝีมือเจ้าจิ้งจอกนั่น
Also, I don't
แล้วก็ฉันไม่ชอบจิ้งจอกเลย
like fox. I have what you call foxophobia.
น่าจะเป็นอาการที่เรียก
Is that true?
ว่า โรคกลัว จิ้งจอกจริงเหรอคะจริง
Yes, I swear.
สิสาบานได้
Now, let's focus on the eternal happiness again.
ทีนี้เรามาตั้งใจหาความสุขนิรันดร์กัน ดีกว่า
Huh, all right.
ก็ได้ค่ะ
Oh,
เอ้ ยเห็นแล้วคิดถึง
this makes me think about Babsy, you know?
บัฟซี่ที่บ้านเลยค่ะ เนี่ย
Did I show you Babsy the teddy in the secret spot?
หนูเอาบัฟฟี่ที่ เป็นตุ๊กตาให้ดูหรือ ยังคะ ในที่ซ่อนลับ
He will be very sad to know about this, you know?
น่ะ ถ้ารู้เรื่อง นี้เขาคงเสียใจมากๆแน่เลย
This bear trap.
เป็นกับดักหมีพวกนี้แหละ
Because he's a teddy bear.
แล้วก็เขา เป็นตุ๊กตา
He lives in a world of fantasy
ค่ะ เขาอยู่ในโลกจินตนาการที่ไม่มี กับดักหมี
where there are no bear traps. And if he will go in the woods,
ถ้าเขา เกิดเข้าป่า แบบนี้เห็นกับดักหมี นะคะแต่ไม่รู้ว่าตัว
he will see this and not know he's dying.
เองต้องตายอ่ะ
Now I see Babsy being killed by a bear trap.
หนูเห็นภาพบัฟ ซี่ตายคากับ ดักหมีแล้วนะคะ เนี่ย
That's how it is now. He's dead.
ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตายแล้วบัฟ
Babsy died.
ซี่ ตายแล้ว
What are you talking about?
เธอพูดเรื่องอะไรกันอะ
About Babsy, don't you listen?
เรื่องบัฟซี่ไงคะไม่ได้ ตั้งใจฟังหรอ
Let's keep going now, Miss Fortune.
ไปกันเถอะมิฟอร์จูน
Bye, Babsy. Trap dead in the bear trap.
บ๊ายบายบัฟ ซี่เรามีที่ตายเพราะติดกับดักหมี นี่เรากับดักยิ้มได้
Let's see what this one says.
ไหนดูซิว่าก้อนนี้เขียนไว้ว่าอะไร
It's stuck.
เอาออกไม่ได้เอาไม่ออกแล้วค่ะ
Huh. The illumination of Primate
แสงสว่างจากพระอินทร์จะขจัดความชั่วร้ายของเดอะบิยอนได้ค่ะ
will dispel the filth of the beyond. Oh, really
โอ้จริงเหรอ น่าสนใจจังเฮ้ย
interesting. The games you enjoy, you can have them all.
เกมที่เธอเล่น น่ะสนุกให้ เต็มที่ไปเลย
Oh, nice.
โอ้ดีจังเลย
What are you doing?
Nothing.
So, Miss Fortune, I have a couple of questions for you.
เอาล่ะ มิสฟอร์จูน ฉันมีคำถาม 2-3 ข้อให้เธอ
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
พร้อมไหมค่ะหนูพร้อมแล้ววิเศษไป
Wonderful. Now,
เลย
just be honest and think about it before answering.
เอาล่ะ ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วคิดให้ดีก่อนนะว่าจะตอบคำถามนี้
First question, do you believe
อะไร คำถามแรกเธอเชื่อ ในเวทมนต์ไหมคะ
in magic?
แน่นอนว่าน้องมีจะเชื่อนะคะ
Yes,
ค่ะ หนูเชื่อ
I do. When Mommy and Daddy scream,
ตอนพ่อกับแม่วายหนูจะ ไปหลบในที่ซ่อน
I go to my secret hiding spot.
ลับ
And in my secret spot, they never drink juice and never scream at me.
พออยู่ในที่ซ่อน พ่อแม่จะไม่ดื่มน้ำ ผลไม้และ ไม่ วาย ใส่หนูค่ะ
That's magical, don't you think?
หนูมีเวทมนต์เลยค่ะคิดแบบนั้นไหม
Oh, yes.
โอ้ใช่ แล้วล่ะ
Yes, it is, my sweet
ใช่เลยเด็กน้อย
child. Moving on, second question.
โอ้ไปกันต่อ
Do you trust me?
คำถามต่อ มา เธอเชื่อใจฉันไหม
Nah, you're just a voice in my head.
ไม่เลย ค่ะคุณแค่ เสียงในหัว ของหนู
Mommy talks to herself a lot too.
แม่คุย กับตัวเองบ่อยเหมือนกัน ค่ะ
She says it's her inner demons and that they just keep them away.
เธอบอกว่าเป็นปีศาจในตัวเอง และ น้ำผลไม้ก็ช่วยไล่พวกมันออกไปได้ ค่ะ
I'm sorry to hear that.
แย่ใจจังที่ได้ยินแบบนั้น
Hey, are you my inner demon?
อย่านะคุณปีศาจในหัวหนูของหนูใช่ไหมคะ
Me? A demon?
ฉันเนี่ยนะเป็นปีศาจ
<laughs>
ไม่มีทาง
No.
Nah, you can't be a demon.
ไม่นะ ค่ะคุณไม่ใช่ปีศาจหรอก
Not with that silly voice.
เสียงตลกตลกแบบนี้
<laughs>
ไม่ใช่อยู่แล้ว
Well, anyway,
เอาล่ะยังไง ก็เถอะ
now for the third question.
มาถึงคำถามข้อที่ 3 เธอกลัวที่จะตายไหม
Are you afraid of dying?
ผมว่า น้องไม่น่าจะกลัวหรอก <laughs> นะ
No, I'm not afraid of death because all
ไม่นะคะหนูไม่กลัวตายหรอกค่ะ เพราะว่าทุกคน
dead people I know never came back from being dead.
เลยนะ คะ ทุกคน ที่รู้จักพอตายก็ไม่เห็นจะ ฟื้นกลับมาเลย ค่ะ
So it must be pretty cool to be dead.
แต่ว่า ถ้าตายแล้วคงเท่น่าดูค่ะ โอ้
Well, I guess you'll find out
ไว้ เดี๋ยวตอนเธอตายก็คงรู้เอง
when die. Looks like there's going to be a storm.
ดูเหมือนว่าใกล้จะมีพายุ
Oh no, I hope it doesn't rain that much.
นะ ไม่นะ หวังว่าฝนจะไม่ตกหนัก มาก
I don't like my feet getting wet.
หนูไม่อยากให้ เท้าหนูเปียกค่ะ
I'm a little lady, you know.
หนูโตเป็นสาวน้อยแล้วนะจะบอกให้
Hey, look at that.
ดูนั่น สิ
I think we're here.
ฉันว่าเรามาถึงแล้วนะ
Benjamin!
เบนจามิ น
Stay cool, Miss Fortune.
ใจเย็นไว้มิสฟอร์จูน
I'm cool.
ก็ยืนอยู่แค่เนี้ย
I'll keep an eye out here while you go inside and look for clues.
ฉันจะคอยดู อยู่ข้างนอกตอนที่เธอ เข้าไปข้างในนะ
I'm sure that
มั่นใจเลยว่าเจ้าจิ้งจอกนั่นจะ
hidden the eternal happiness here.
ซ่อนความสุขนิรันดร์ไว้ที่ นี่
Make sure the cabin is empty,
ดูให้แน่ใจนะ ว่าในก
and if you see a fox, run.
ระท่อมไม่มีจิ้งจอกนะถ้าจิ้งจอกเขา ให้
All right.
วิ่งหนีไป โอเคค่ะ ขออนุญาตหลบฝนกันนะคะ เอาละค่ะ โอ้คืออะไร
Oh, it looks like Benjamin's good at cutting wood.
โอ้ ดูเหมือนว่าเบน จามินจะตัด ไม้เก่งนะคะเนี่ย
He must be so muscular.
เขาคงจะ หุ่นล่ำกำโตแน่เลย
<laughs>
เอาล่ะค่ะ เราจะเข้าไปในบ้านของเบนจามินกันใน part ต่อไป part นี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย
ありがとうございます。お兄ちゃん。